เต็มกล่องนะคะเสียนี้ อย่าเว้า ล่าสุดขายกับข่าวแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขายางถอดเกือบนะคะ เกือบมันใส่ยากมันยางแล้วเหมือนกัน ขามันสิพลิก แหม แบบเต็มเลยนะทุกคน เต็มกระบะรถช่างนกอะแบบล้นเลยอะหนึ่งอุ้มอะหนึ่งอุ้มรถเกี่ยว
อีเราเกลียวเรามีมิโคร แต่เรียนนางยายมวนบะบารถของมือรถสอนเคยเนี่ยเราตารางบอก มาเลย